สวัสดีครับ ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ อันนี้ผมจะมา บอกเรื่องเกี่ยวกับทางร้านใช้แบตประมาณไหนนะครับ ตัวนี้ก็ทางร้านจะใช้แบตของตัวนี้นะครับ เป็นตัวของ Samsung นะฮะ คร่าวๆนะครับ จะเป็นลิเธียมแบตใหม่ทั้งหมดนะครับ เราก็จะทำการนะครับ แบบนี้เลย อ่ะนี่แบตเก่านะครับ เราจะถอดออก แล้วเราก็จะอาร์คแบตใหม่ให้มันขนาดเท่ากันเพื่อจะไปใส่ด้านในนี้ครับ พอทำเสร็จปุ๊บคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นแบตในเฟรม ผมก็จะทำประมาณนี้แล้วก็เสียบเข้าไปในเฟรมให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ การันตีได้เลยว่าแบตใหม่ 100% ครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกอันเลยนะครับ สามารถทำได้หมดครับ โอเคครับแต่เราไปดูรถกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบาสอีกเช่นเคยนะครับ จากร้าน BBK จักรยานไฟฟ้า วันนี้ผมพามาดูรถมินิครับ ตัวนี้ Enkeeo ตัวนี้ละรถจิ๋วแต่แจ๋วเหมือนเดิมอีกแล้วครับ ตัวนี้นะครับเป็นวงล้อ 14 นิ้ว นะครับผมเป็นวงล้ออลูมิเนียม ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ตัวนี้ตัวถังอลูมิเนียมนะครับ สามารถพับ คอนะครับ พับขาถีบ แล้วก็สามารถถอดคอได้นะครับ ตัวนี้คร่าวๆประมาณนี้แบตอยู่ด้านในนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับแบตนะครับ แบตตัวนี้เป็นแบตใหม่ 36 โวลต์นะฮะล้อหน้า จะเป็น hub motor ครับผม คร่าวๆประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้มาดูเรื่องเกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ทำการเปิดสวิตช์ตรงกลางครับผม ตัวนี้นะฮะจะมีระบบให้เลือกนะครับ มี ความเร็ว 1 2 3 นะครับ โอเค ตัวนี้เป็น โชว์แถบแบตเตอรี่ ตรงนี้เป็นไมค์ดิจิตอลครับผม คร่าวๆประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามได้เลยครับสำหรับคนที่ชอบเอาไปต่างจังหวัดพกพาง่ายขึ้น BTS อะไรอย่างเงี้ยครับ มันพับได้หมดนะครับ โอเคครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ